กระบวนการสรรหากรรมการปปจ.ในวันที่ 24 กรกฎาคม 2556 ซึ่งเราจะได้กำหนดชี้แจงให้ผู้ที่สนใจมาร่วมรับฟังกระบวนการนี้ได้ในวันที่ 29 กรกฎาคม 2556 ที่ห้องประชุม 205 ศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร เวลาบ่ายโมงตรง ซึ่งตัวแทนองค์กรสรรหานี้มี 9 องค์กร ประกอบด้วยอันที่ 1 ก็คือชมรมครู 2 สภาทนายความหรือผู้ประกอบวิชาชีพทางกฎหมาย 3 สภาแรงงานหรือว่าพนักงานและวิสาหกิจ แล้วก็ 4 ก็คือตัวแทนหอการค้า สภาอุตสาหกรรม ชมรมธนาคารพาณิชย์ กลุ่มที่ 5 ก็คือกลุ่มอาสาสมัคร 6 กลุ่มองค์กรเอกชน 7 องค์กรเกษตรกร 8 สมาคมหรือชมรมสื่อมวลชน และ 9 องค์กรสุดท้ายก็คือหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด กำหนดการเข้าร่วมกระบวนการลงทะเบียนกรรมการสรรหา 9 คณะก็จะกำหนดในวันที่ 1 ถึง 9 สิงหาคม ที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดมุกดาหาร อาคารป้องกันและรักษาความสงบ ถนนวินิตสุรการ อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเราก็ขอเชิญ 9 องค์กรดังกล่าวข้างต้น มาร่วมเป็นกรรมการสรรหา เพื่อคัดเลือกคนดีมาเป็นศรีจังหวัดมุกดาหารนะคะ